ตอนนี้ อี พี สามนะครับ ตอนนั้นผมพูดผิดนะครับ มันมีถึงแค่ มันมีถึง อี พี ห้า ไม่ก็ อี พี หกครับ อะไรมันดัดฟันวะ เฮ้ย อะไรวะ อืม อะไร เสื้อ เสื้อขาว ให้ก็ ผมไม่น่ารักควรเลย เฮ้ยเนี่ยอยู่สุขสบายไปนะ หนู ไปแล้ว อุ้ยเอ้ย เจ็บ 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 อุ้ยไอประตูบ้า เอ้า เปล่าไม่มีอะไรทุกคนไม่มีอะไรหรอกเอ๊ะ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 เอ้า โทรศัพท์หาย โทรศัพท์หาย โทรศัพท์หนูหายอ่ะ อุ้ยโทรศัพท์หายไปไหนวะ โทรศัพท์จ๋า อุ้ย โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์จ๋าโทรศัพท์ โทรศัพท์เอาอยู่นี่นี่หว่าทำไมกูมาไม่เห็นวะ ต่อ อี พี ห้านะคะโอ้ยไป อี พี สี่